พวกเราเนี่ยมีตะปูตอกใจอยู่5ประการ คือมีความลังเลสงสัยมีความกังขา เป็นเครื่องที่มันขัดขวางในการที่ปฏิบัติรายวันมันเป็นความกังขา หรือที่เรียกว่าตะปูตอกอยู่ในใจ จะมีอยู่5ประการ 1ก็คือความสงสัยในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และก็สงสัยในศีล รวมถึงมักโกรธ ขัดใจในเพื่อนสหพรหมจารีผู้ที่ปฏิบัติธรรมด้วยกัน อย่างเช่น การสงสัยในพระศาสดา หรือสงสัยในพระพุทธเจ้า คืออาจจะมีความสงสัยไม่เชื่อมั่น เพราะบางท่านเองไม่มีความเชื่อ ไม่มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก็เลยมีความสงสัยในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้านี่จริงๆแล้วพระองค์ตรัสรู้จริงหรือเปล่า มีความสงสัยมีความกังขาในส่วนตรงนี้คือเขาไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลสจริงๆ ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ลักษณะอย่างนี้เป็นต้น การที่ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเป็นผู้ไกลจากกิเลสหรือตรัสรู้ได้โดยชอบด้วยพระองค์เอง ก็เลยทำให้มีความกังขา